ทุกคนสวัสดีค่ะ เพียงวันเดียวนะคะ Lisa ก็ขึ้นเทรนด์ Weibo Hot Search ถึง สอง แท็กเลย แฟนคลับจีนให้ความสนใจกับ Lisa ในรายการ Youth with You ซีซั่นสาม และคลิปสัมภาษณ์พิเศษ จนทำให้ติดการค้นหาอยู่ที่อันดับ หก ค่ะ เว็บเวย ปอนะคะเป็นเว็บยอดฮิตอันดับหนึ่งของประเทศจีนเขาค่ะ
I don't know. What really? อ๋อ เหมือนเป็นมีมใช่ไหมคะ
และอีกหนึ่งแท็กนะคะที่ติดอันดับการค้นหานะคะ อยู่ที่อันดับที่ สามสิบหก ค่ะ เกี่ยวกับเหตุผลที่ mentor Lisa เลือกเพลง Lover ขึ้น stage ค่ะ
ทำให้น้องๆรู้สึกว่าเอ้ยเอ่อถึงจะเป็นเอ่อ mentor ผู้หญิงแต่เขาก็เขาก็สามารถเต้นได้สองแบบนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยนึกถึงโอเคถ้างั้นเอาเป็นเพลงของพี่คุณดีไหมเพราะว่าตอนซีซั่นซีซั่นที่ที่ที่หนูทำซีซั่นแรกอะค่ะก็คือเขาเขาได้ cover collab กับกับเอ่อนักน้องๆอะไรเงี้ยหนูตอนนั้นที่หนูดูเวทีแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยหนูหนูชอบเพลงนี้อะไรเงี้ยคือชอบเป็นพิเศษอยู่แล้ว
对梦浩幻，无意追逐，无法。 All I wanna do is float around，我的心在小路乱转，从日落到清晨的月光。
ซึ่ง stage ของ mentor Lisa นะคะ ก็ทำออกมาได้ดีมากจริงๆค่ะ มียอดวิวเกิน หนึ่ง ล้านวิวไปแล้วด้วยนะคะ ถือว่ากระแส Lisa ในจีนนั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ได้รับความนิยมความชื่นชอบ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ